แมตช์คุณภาพเลยเมื่อคืนนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบุกไปเยือนทางสิงห์บลูนะครับถึงจะแบบว่าไม่ได้กินไปนะครับแต่ก็ยังบอกไว้ว่าถือว่าคุ้มแล้วในการดูบอลเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นแมตช์ที่มันมากๆนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาจัดให้อีกก็เป็น 3 คู่ 3 ลีกนะครับผมก็เปิดหัวไปที่บอลโรมาเนียก่อนเลย ก็เป็นคู่ UAT อารัตนะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางการาตินั่นเองนะครับต้องบอกว่าอารัตณปัจจุบันนี้ถามว่าฟอร์มดีไหมก็ฟอร์มเริ่มกลับมาดูดีนะครับแต่ว่าถ้าให้มองโดยรวมก็ยังเน้นเสมอไปทางส่วนใหญ่ฟอร์มดูแบบกลางๆมากกว่าต้องบอกคำนี้ดีกว่านะครับกับการกัดฟอร์มของการาติครับก็โอ้โหทีมนี้นะครับทีมสายเสมอจริงเสมอมาแล้ว4นัดติดแต่ว่าไม่ชนะใครมาแล้ว5นัดติดนะครับผมก็เน้นไปทางที่เสมอส่วนใหญ่จริงแต่ถ้ามองในเรื่องคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับผมนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านของอารัตเนี่ยก็เป็นทางการาตินะครับผมที่ชนะไปได้1-0นะครับแต่วันนี้ต้องมาเล่นในบ้านอารัตนะครับผมที่มีฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดีกว่าทางการาตินิดๆนะครับผมแต่ในเรื่องแค่นี้ก็บ่งบอกว่าการาติมันทำได้ดีกว่าแต่ถ้าให้มองจริงแล้ววันนี้ผมก็มองว่าอาจจะเป็นในมุมผลเสมออีกหนึ่งนัดนะผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมครับก็ต้องมองว่าทางอารัตดูน่ากดกว่าเยอะครับนัดนี้ให้มองไปที่ทาง UAT อารัตได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2ที่ผมจัดให้นะเป็นบอลลาลิก้าสเปน2นะเป็นคู่เรียลเบโดเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางคาตากิน่านั่นเองนะครับเรียลเบโดนะครับผมต้องบอกเลยฟอร์มณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าร้อนแรงเหมือนกันนะผมก็แทบจะไม่แพ้ใครไม่แพ้ใครมาแล้ว8นัดติดนะครับผมก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมดีมากแต่ต้องบอกว่ามีการเสมอเยอะส่วนใหญ่ด้วยนะครับกับการกับทีมเยือนครับอย่างทางคาตากิน่าที่ฟอร์มย่ำแย่อย่างมากแต่ว่าถ้ามองเรื่องสถิติคู่นี้แล้วถ้าบอกว่าที่ขับเคี่ยวกันมาเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นทางคาตากิน่านะผมที่ฤดูกาลที่แล้วทำได้ดีกว่าคือชนะทั้งไปทั้งกลับเลยแต่วันนี้ต้องเล่นในบ้านเรียวเบโดครับที่มีฟอร์มที่มาตรฐานและทรงดีกว่าเยอะนะครับผมแล้วเรียวเบโดขอเพียงแค่ชนะ1ลูกทุกอย่างมันจบครับตอนนี้ให้มองไปที่ทางเรียวเบโดอีก1คู่นะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะเป็นบอลลีกเอิง3นะผมหรือฝรั่งเศสลีก3นั่นเองนะครับเป็นคู่ทางเลอมองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางชาโดลูนะครับก็ต้องบอกว่าเลอมองเนี่ยฟอร์มก็ใช้คำว่ากลางๆนะดูไปทางแย่ด้วยนะครับผมเพราะว่า5นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป2แพ้ไปถึง3แต่ถ้ามองเรื่องเกมในบ้านอย่างเดียวนะผมก็ถือว่าย่ำแย่เหมือนกันนะผมในการแข่ง7นัดหลังสุดเนี่ยชนะเพียงแค่นัดเดียวครับแต่ว่าเสมอส่วนใหญ่กับการกับทางชาโดลูเนี่ยที่ฟอร์มแย่เหมือนกันครับก็ต้องบอกว่าไม่ชนะใครมาแล้ว8นัดติดนะครับโดยการที่เสมอไป5และแพ้ไป3นะครับมาดูในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมาครับผมนัดล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทางเลอมองเปิดบ้านมาก็จบเสมอนะครับแต่ว่าไปเยือนเขาก็ชนะมาได้เท่ากับว่าในเรื่อง head to head เนี่ยเลอมองทำได้ดีกว่าแต่วันนี้ผมมองว่าเป็นทีมที่ฟอร์มแย่ทั้งคู่ครับก็ถ้าให้มองโดยรวมแล้วผมก็ยังมองว่าวันนี้ก็อาจจะแบบผลเสมอแบบจบ 0-0 นะครับผมแต่ว่าถ้าให้มองแบบกันเหนียวไว้ดีที่สุดเนี่ยผมมองว่าสกอร์ต่ำดูได้ลุ้นที่สุดแล้วครับนัดนี้ให้มองไปที่สกอร์ต่ำคู่เลอมองได้เลยนะครับวันนี้ก็คัดไปเน้นหมด3คู่นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเราก็มีเวลาไลฟ์สดเหมือนเดิมนะช่วงเวลา 6:30 นฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนรายการไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ